สวย
นะครับพบกับ SRR Group X เซียโตเซียตูนนะครับลงสนามที่1ได้เลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เข้าสักคนครับ
ประตูแล้วก็กรรมการบ้านนะครับนักกีฬาที่รอทำการแข่งขันถอยมายืนบนเส้นเลยนะครับ
อ้าว อ้าวเรียบร้อยครับ เฮ้ย เฮ้ย สวย สวย
X มา
เอาหน่อยเอาหน่อย
บีนะครับ เอาชนะทีมผู้ช่วยป๊อปเอ็กป่าเทิงไปในสนามที่1นะครับคู่ต่อไปพยัคฆ์ดงหลวง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พยัคฆ์ดงหลวง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาถึง76นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย